สามโรคนี้หลายคนรักษาผิดมาทั้งชีวิต ทั้งที่แก้ง่ายนิดเดียวแค่เติมวิตามินให้ถูกตัว หนึ่ง ไมเกรน คนส่วนใหญ่มักคิดว่าเป็นเรื่องของฮอร์โมนอย่างเดียว แต่จริงๆแล้วคุณอาจขาดแมกนีเซียมหรือวิตามิน บี ถ้าคุณกินถูกฟอร์มช่วยลดอาการได้ลงเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะ สอง นอนไม่หลับเรื้อรัง หลายคนไปแก้ผิดไปกินยานอนหลับหรือใช้เมลาโทนิน แต่ไม่รู้ต้นเหตุ จริงๆคุณอาจจะวิตามินดีต่ำและขาดแมกนีเซียมก็ได้ เนี่ยแหละเป็นเหตุผลที่หลายคนหลับไม่ลึกตื่นมาไม่สดชื่นมาเป็นเวลานาน สาม ภูมิแพ้และลำไส้อักเสบเรื้อรัง กินยารักษามาเป็นปีๆ แต่ลืมไปว่าต้นเหตุคือจุลินทรีย์ในลำไส้เสียสมดุล แค่ไปเติมโปรไบโอติก วิตามินดี โอเมก้าสาม แค่ไม่กี่สัปดาห์บางคนอาการเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะ เห็นไหมว่าสุขภาพที่ดีไม่ได้ยาก แค่คุณต้องรู้ว่าตัวไหนช่วยได้จริง ตัวไหนไม่จำเป็น ใครที่เป็นมือใหม่ไม่มีความรู้เรื่องนี้เลย สามารถอ่านเพิ่มเติมได้ที่ในหนังสือ อาหารเสริมสามัญประจำบ้าน จะเขียนบอกรายละเอียดหมดเลย วิตามิน A ถึง Z และโรคเรื้อรังยอดฮิต ยี่สิบ โรคในเมืองไทย โดยอ้างอิงจากแหล่งงานวิจัยระดับใหญ่ ตอนนี้เหลือไม่กี่เล่มแล้ว ใครสนใจพิมพ์ว่าหนังสือไปที่ ไลน์ แอด แอดหมอเฟิร์นได้เลย ขออวยพรให้คุณสุขภาพดีขึ้นและหน้าเด็กลงรักทุกคนค่ะ